I got my thoughts on my head, you know my G in this
I'm a sucker, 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 sucker.
นี่ก็ถึงแล้วครับผม จุดชมกังหันลม อันนี้น่าจะอยู่ในเขตของจางฮั่วนะฮะ นี่เลย กังหันใหญ่มาก เดี๋ยวพาดูใกล้ๆโอ้ใหญ่จริง แบบนี้เลย ใหญ่จริงจัง นู่น ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นทะเลครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันลดลงหมดแล้ว แบบนี้เลย บรรยากาศตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายสามกับสี่โมง อากาศถือว่าดีครับแดดไม่แรง ไม่ค่อยร้อนมาก ส่วนข้างๆฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเหมือนเหมือนแม่น้ำที่ว่า อะไรสักอย่างนี่แหละแม่น้ำเนาะนะฮะ อันนี้คือจุด เอาไว้ชมวิว เป็นลาน ปลูกหญ้ากว้างๆแต่ว่าไม่มีไม่ค่อยจะมีคนดูแลหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นตึกนะฮะเอาไว้สำหรับขึ้นมาข้างบนเนาะ อากาศดีครับผม ไม่ร้อนมาก พอดีพอดี ก็ จากที่พักมาอยู่ประมาณสิบเก้ายี่สิบกิโล รถไฟฟ้า มาถึงครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าจะกลับได้ไหม รอดูกันอีกทีว่าจะกลับได้หรือเปล่า มันกลับมันต้องกลับได้แน่แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เป็นประมาณนี้เลย แสงน้อยไปหน่อย อาจจะมืดๆ นี่ก็จะมีเขาจัดสปริงกงสปริงเกอร์เลี้ยงน้ำแล้วก็จะมีคนขึ้นมาด้วยแหละแถวนี้ ขับรถเมื่อยเหมือนกันนะ รถไฟฟ้าวิ่งช้ามาก ประมาณนี้เลยครับผม นู่นทะเล ว้าว กล้องตอนนี้มืดมากนะ มองไม่รู้ว่าเรื่องเลยตอนนี้ กล้องมืด ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาครับ จุดชมกังหันลม ที่อยู่ใกล้ๆที่ทำงานเนาะ ผมอยู่แถวตาตู่เนาะต้องข้ามมาฝั่ง ข้ามสะพานมาข้ามแม่น้ำมาฮะ ที่นี่คือน่าจะเป็นเขตจางฮั่วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจ นะ น่าจะใช่แหละ นี่เลย